สวัสดีครับทุกคนวันนี้เธอก็พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Roblox map บันไดหนึ่งพันขั้นนั่นเอง ก่อนที่จะเข้าไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง AGM Family ด้วยนะคะเพื่อนๆอยากให้เธอเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ไปกันเลย อยากรู้ว่าบันบันไดหนึ่งพันขั้นเนี่ย มันจะมันจะพันขั้นจริงไหมเนาะนี่คือ ประเทศนี้ก็คือ นี่คือที่ไหนของเราแล้วถ้าจะเลือกซื้ออาวุธก่อน อาวุธไม่อยู่ข้างบนแต่เธอเคยขึ้นข้างบนได้แล้วเธอก็เลยจะซื้อ นี่ไง พอไปซื้อแล้วก็จะได้สิ่งแบบนี้มา กระโดดสูง ไม่เอาดีกว่า วิ่งเร็ว เร็วกว่านี้อันเธอจะลองให้จำลองมันเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวทุกคนให้ถ้า ตอนนี้ชื่ออาเธอร์เป็นสีแดงถ้าเธอขึ้นข้างบนได้แล้ว ชื่ออาเธอร์จะเป็นสีเหลืองและเธอก็จะซื้อของได้ตามสบาย มันจะมี checkpoint สีเหลืองอยู่ เห็นไหมอันนี้ยังสีเหลืองเลย แต่เราสีแดง เห็นไหมตรงนี้ยังสีแดงเลย เดี๋ยวถ้าเราขึ้นมันจะเป็นสีเหลืองแล้ว นี่ไงทุกคน checkpoint สีเหลืองเห็นไหมอ่ะ ตอนนี้เราขึ้นข้างบนได้แล้วเราจะเล่นอะไรก็ได้ มีรถไฟมีสระน้ำมีที่ซื้อของมีรถเล่นได้ด้วย นี่ไงเธอเราเฮ้ยมีคนเอาลูกโป่งขึ้นไปด้วยฮะลูกโป่งนี้จะมีหน้าที่ลอยเอาไป นี่ bye bye ลงดูอ้อถ้าเราลงมันจะหายไปเอาไป ดีไหมว้าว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 แม่นจังเลย แม่นจังเลย แม่นแม่น แม่นจังเลย มันยิงปืน เฮ้ยถ้าปืน ปืนคิดออกแล้วเขาจะไปหาปืนอยู่ นึกคำว่าแม่นได้ก็นึกถึงปืนด้วย bye bye ปืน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 รู้สึกไม่ได้ชื่อปืนนั้นใช่ไหมค้อนค้อนเหล็ก ฮะ ค้อนเหล็กหรือค้อนโลหะ ไม่รู้นะ แต่อันนี้จะเสีย Robux อ่ะเธออ่ะเธอไม่มี Robux เลย อันนี้ต้องใช้ดาวซื้อเห็นไหมดาวสีม่วงหนึ่งพันเออถ้าซื้อแล้ว ซื้อแล้วซื้อแล้วยังไม่ซื้อแต่แต่กลัวร่างหายไป อันนี้ซื้อแล้วซื้อแล้วยังไม่ซื้อแต่ถ้าไม่รู้ว่านี่ มันคืออะไรเดี๋ยวเธอจะลองเอาสีแดงให้ดูดูนะ ดูนะดูเธอกระโดดนะห้าวู้วู้กระโดด อันนี้กระโดดตีลังกา เป็นไง เจ๋งปะ ถ้าจะลองถ้าจะลองลงไปข้างล่างใหม่ก็เพิ่มให้ มันจะมีมันจะมีตรงนี้ด้วย ทุกคนมาดูมาดูกันอึ๊บอึ๊บอ่าตรงนี้มันจะเป็นจำลองก้อนหิน ถ้ามีคนคนชุอันนี้เป็นเพื่อนเราแล้วเขาสีเหลือง ชื่อสีเหลือง แต่ถ้าชื่อสีแดงมา นี่ก้อนหินเลย ก้อนหิน แต่เราจะลองไปตามเออตามตามเขามาก่อนจ้าเอ๋สีแดง ไปก่อนและไม่รอไม่รอไม่อยู่แล้ว นั่นไงนั่นไง กดก้อนหินก่อนก้อนหิน ก้อนหิน นี่ไง อือโดนไหม เฮ้ย ได้ผล ได้ผล อันนี้คือรถไฟอะไรเนี่ย ให้ได้ช่วยไหม อ่ะขึ้นรถไฟดูก่อน อ่าลูกโป่ง แล้วถ้าจะเอารถไฟอันเนี้ยถ้าจะไป เยอะวางใส่ศัตรูไม่บ้าไม่อยู่เลยแล้วว้ากระโดดสูงบื้อ โอ้ยติดบั๊กอีก ไม่เป็นไรกระโดดสูงสูงวงมา เฮ้ยเมื่อกี้มันต้องวิ่งเร็วมันถึงจะขึ้นไปได้เห็นไหมแต่มันต้องกระโดดด้วยกระโดดกระโดดกระโดดเพราะว่ามันห่าง เล่นไปสักพักแล้วหนึ่ง ดูเหมือนนะถ้าแต่ยังไม่เจอปืนเลยนะอ๋อปืนอยู่ตรงนู้นนี่ไงนี่ไง อ๋อนั่นมันชุดชุดชุดมันคือชุด ลืมไป มันคือชุดอ่ะ ไว้โวโวโวเกือบตกเลยเกือบตกราง ถ้าเธอลองให้รถไฟจะมาชนนะถ้าเธอน่าเธอน่าจะวิ่งไปได้ไหมวิ่งวิ่งหนีรถไฟอ่ะ เหมือนรถไฟขบวนนั้นเลยที่พี่แป้งเล่น โอ้ยโทไอโทมัสเอียกอี ขอลงไปดูใต้น้ำหน่อย ถ้าเราใส่อันนี้ถ้าใส่สีแดงๆใต้น้ำมันจะว่ายน้ำเร็วขึ้นเห็นไหมทุกคน เดี๋ยว ถ้าถ้าจะลองขึ้นไปข้างดูก่อน ว่าอะไรข้างบนนั้นจะมีศัตรูมาไหม ก็รุ่นไหน อันนี้มันคือที่สั้นสุดเลยนะแต่ถ้าว่าก็หนึ่งพันอยู่นะฮึบ อ๋อคนดีคนดีถ้าเราโยนโยนถ้าเราโยนก้อนหินใส่ เพื่อนที่อยู่หมวดหมู่เราเพื่อนจะไม่ตก เดี๋ยวขอลงไปดูข้างล่างก่อน วิ่ กระโดดกระโดดวิ่ วิ่ อันนี้จะกระโดดสูงไป กระโดดสูงแต่ขอดูก่อนว่าใครวัวสีแดงสีแดงสีแดงไปก่อนนะคะไม่อยู่แล้วครับ นี่กว่าจะหนีมา เฮ้ยทุกคนถ้าเรามีอันเนี้ยสีเหลืองดีกว่าสี rainbow เลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม rainbow ช้ากว่านี้ด้วย rainbow มันช้ากว่า มาไม่ตายไม่ตายโอ้เข้าไปได้แล้ว ถ้าใครเข้ามาในนี้ก็ต้อง checkpoint ไปสีเหลืองก่อน ถ้าเขาไม่ได้ checkpoint สีเหลืองชื่อก็ยังแดงอยู่และเขานึกว่าเป็นฆาตกร ฆาตกรบุกนั้นเธอก็จะมาโซซื้อของใหม่ครั้ง เธออยากรู้ว่านี่มันคืออะไร มันจะใช้อะไรได้บ้าง เราดูนะ ซื้อ ลองดูกระโดด ฮะ โอ้ยไม่กด โอเค กระโดดดู ฮะ วู้ เฮ้ย อย่างเจ๋ง วู้ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวโดนรถชน ช่วงนี้เป็นเวลาของอาเธอร์แล้วที่จะ ลงมาดูฆาตกร เหนื่อยชะมัดเลย อืมว้ายจ้าเอ๋เด็กน้อย นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเฮ้ยนั่นไงไปอยู่บนนู้น เฮ้ย ลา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  ถ้าจะลองกลับไปดูข้างล่างใหม่ เสียงโอ้เสียงปืนดีกว่า เขาถ้าเอาถ้านึกถึงอันนี้จังเลยอ่ะมันรู้สึกเหมือนใช้ดีจังเลย ใช้ดีอ่ะ เห็นไหมมันใช้ดีแต่มันแค่ยิงไม่ไกลต้องกระโดดแล้วก็ยิง ฮึบ ฮู อันนี้ง่ายจังเลยอ่ะมันเหมือนมันเหมือนเกมนี้แค่เดินขึ้นมาถึง พันมัน พันขั้นก็เล่นได้แล้วแต่เธอก็ลองดูก่อน แถวนี้ไม่มีอะไรเลยให้เธอเล่นแต่ถ้าเราขึ้นรถไฟดูก่อน เออ ทำนี้ ไม่ได้ ฮึบ หวายหนีก่อนก่อนแหละหนีไม่อยู่แล้วครับหนีไม่อยู่แล้วครับหนีไม่หยุดเลยหนีไม่ต้องหยุดเลยครับเพราะว่าเด็กอาจจะโดนรถไฟเหยียบ ข้างหลังรถไฟมันตามมาติดติดเลยมันมันไม่ เห็นไหมมันตามมาติดติดเลยอุ้ยอุ้ยกลัวตกกลัวตกกลัวตก ฮึทำไงดีรถไฟตามมาอยู่หาวิธีอื่น นะโมตัสสะโอเคได้แล้ววิธีใหม่วิ่งหนี วิ่งจนกว่ารถไฟจะอยู่ตามอ่ะ ฮึบ ว่าไง โชคดีนะรถไฟ เฮ้ยดูดูดิมันกำลังขับขึ้นมา ศัตรูก็จะมา ขอดูข้างล่างหน่อย ลงลงมาเลย bye bye ฟันจิ๋ว สงสัยเธอรู้แล้วเธอจะทำเป็นพันคันเลยอะตกลงไปให้หมด อยากรู้ว่ามันจะมีวันหมดไหมหรือว่าคนคนจะหมดไหม อ่ะไป ไป <laughs> ฮึบ ไป ไปเลยกี่คันกี่คันก่อนนะ เพื่ออยากรู้ว่าศัตรูจะตายไหม แล้วก็แค่วางก้อนหินดักไว้ก่อน อยากรู้ว่ามันจะขึ้นมาไหมเห็นไหม มันก็เรียงเป็นแถวเลย ศัตรูจะมาไหม ขอหาที่สีแดงก่อน อยากรู้ว่าจะได้ผลจริงไหม รถไฟรถไฟช่างไม่ต้องไม่ต้องดีกว่ารถไฟเดอร์ดีกว่า ดูเหมือนว่าเกมนี้น่าจะยุ่งยากจังเลยอ่ะมันเหมือนมันเหมือนเฮ้ย อืม อยู่ไหนกัน อ๋อนี่ไงสระน้ำสระน้ำมันเหมือนที่เธอบอกเลยแต่นี้จะเป็นแบบ นั่นก็คือสระน้ำแหละเธอว่ามันน่าน่าจะเป็นเอออะไรแหล่งน้ำอะคล้ายๆแถวป่าแต่ไม่ใช่ป่ามันเป็นพื้นน้ำตกอะ ถ้าเราอยากดูข้างบน ถ้าอยากรู้ว่าน้ำมันมาจากไหนก็ดูฮะ แหล่งกำเนิดน้ำมันอยู่ตรงไหนอะขอดูหน่อยมันมีรูไหม ไม่มีแล้วน้ำมันอ๋อฝนตกฝนตก แต่อะไรนี้ไม่ค่อยฝนตกเลยนะน้ำมันจะไหลลงมาได้ไง ถ้าเป็นเกมนะ ถ้าเป็นเกมอะ ถ้าเป็นเกมไม่แน่แต่ถ้าเรื่องจริงอะ ถ้าเป็นถ้าเรื่องจริงอะอันตรายเลย นี่ไง รถไฟ ไป เลยวู้ เราจะไม่มีทางในการหนีนะ เรื่อยๆก็แค่รอรถไฟอ่ะ ปูนปูนชึกชัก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  เฮ้อันนี้อันนี้ โอเคเฮ้ยทำได้ทุกทุกคนเราทำได้ เราจะแกล้งทุกคนให้หมดเลย แกล้งใครก็แล้วแต่ทุกคนอ่ะแต่ขอให้เป็นทุกคนอ่ะ ขอให้คนทุกคนอ่ะต่อให้ต่อให้เป็นฆาตกรก็ฆ่าเพราะว่าถ้าอยู่ถ้าอยู่ตรงบันไดอ่ะ แล้วเธอก็ทำ สำหรับคลิปนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง AGM Family ด้วยนะคะบ๊ายบายแต่ก่อนที่จะไป ก็เอิม ใครอยากให้เล่นเกมอื่นก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะบ๊ายบาย